ก่อนขาย
ดีพูดมาด้วยนะ
บัตรรำวงนะครับ ขอบัตรสักหนึ่งลูกนะครับ
ว่าเมียเจ้า ช่วยทำได้อย่างฉันชอบไม่ติดสักคำก่อนจะรักทำไมไม่บอก ยอดหาความ หลอกให้ลงเดินตาม ลงดูเธอล้ำใจ จริงๆเธอนั้นรักเธอรู้เต็มอก
อนุรักษ์ประเพณีเราไว้
ใหญ่จึงมาพาพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก เจ้าจิตฟังใจ
ครับตอนนี้หางเครื่องเราก็มาแล้วนะครับ สองคนเกือบร้อยนะครับ
ก็แสนจะแค้ นเธอ จริงๆเธอนั้นรัก
หางเครื่องยังไม่ครบ
เธอรู้
สุดยอดเลยนะครับ
อก
สองคนเกือบ 200 นะครับ
ใหญ่จึงมาพา
สามคน 200กว่า
พบ โกหกหน้าตาย
ของใครของมันเด้อจำไว้ให้ดีเด้อ
เจ้าจิตฟังใจ
ระวังหลงระวังหลง
ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้น
อย่ามาเดินใกล้ๆพระคุณเจ้านะครับ
เธอ ช่วงนี้เราฟังเพลงช้าๆกันไป
เมียเจ้าเอ้ยไปเอามาจากไหนอีเมียเจ้า
นะคะรอนางรำนะคะ
บางคนลก ก็มี
นางรำมาครบแล้วเราค่อยเปลี่ยนจังหวะกันก็แล้วกันนะคะ ช่วงนี้เราฟังเพลงช้าๆสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ
แต่ว่าน้ำหนักนะอายุ งามจนจำไม่ได้เลย
รู้ไหมว่าเราเจอ
ครับ ลำวงนะครับลำวงย้อนยุคนะครับ
กัน แรกตอนไหน ความทรงจำ
นางรำเราหามาเองครับไม่คิดค่าตัวนะครับ
ไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว
ไม่คิดค่าตัวไม่คิดค่าแรงนะครับ รำทั้งคืนนะครับ
หรือจะเป็นในตอน
รายได้ทุกอย่างนะครับเราจะ
เสียใจ
ไปเป็นกองกฐินนะครับ
หรือว่าตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ฉันได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอ
เอาหางเครื่องนะครับหางเครื่อง
สัญญา
มากินข้าวกันก่อนนะครับมากินข้าวก่อนเดี๋ยว
ว่าจะรักเพียงคุณ
จะหมดแรงนะครับ
ว่าจะรักแค่
กินข้าวกินน้ำมันก่อนนะครับ
คุณ
ก่อนจะขึ้นเวทีนะครับ
ว่าจะรักแค่คุณ
ตอนนี้เจ้าภาพของเรานะครับ
นานแสนนานก่อนจะรัก
คุณ เจ้าภาพของเรานะครับ
คุณ
คุณยาเทียบแจกใหม่นะครับวันนี้มีบุฟเฟ่นะครับ
ก่อนจะรักแค่คุณ
ขอขึ้นมารับประทานอาหารได้เลยนะครับตอนนี้แม่ครัวกำลังทำทุกอย่างนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อยากจะมีแค่ คุณ คนเดี ยว
หางเครื่องนะครับ มารับประทานอาหารก่อน เตรียมยาดมไว้ด้วยนะครับ
คืนวันที่เรา เคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ
เออ
ก็จะรักแค่
หมอลำวงที่มาแล้ว
คุณ อยากจะมีแค่
ก็ขอให้ประจำที่ได้นะครับ
คุณ คนเดี
หมอลำวง
ยว
ที่มาแล้ว
ลืมเรื่องราวที่มันเคยบอบช้ำ
ก็ขอให้ ประจำที่ด้วยฮะ
ทิ้งมันและโยนลงไปไกล
สงสัยเรื่องของลูกป่ะ
และในวันนี้จะไม่มีแค่เพียงเรา
บินมาแล้ว
จะไม่มีใครเหงาจะไม่มีใครต้องเศร้า
แต่ดีอย่างหนึ่ง
สองเราเดินจากกันไป No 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 ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ
ใครที่ มีเป็นหมอลำวง
ว่าจะรักแค่
วันนี้
คุณ
ขอร้อง
เท่านั้น
นะครับ
นานแสนนาน
สัก 4-5 ชั่วโมง
ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่
ครับวันนี้นะครับ
คุณ
ไม่ได้เลิกทั้งคืน
คนเดี ยว ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว เดี๋ยวพบกับน้องสาวสวยท่านต่อไปเลยด้วยกันนะคะ อัศติงลูกทุ่งสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ
หลายร้อยปี ดีดัง เอกลักษณ์คนไทยสร้างไปทั้งโลกรอยยิ้มบนหน้า เหมือนดึงว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกสโลกโลกทุกสมัย เขารักคน สูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมบาเคารพผู้ใหญ่เป็น อาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้าง ไม่เคยวางพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกล มีพระสอนให้ เราทำดี ค่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ช่วงนี้เรียนเชิญนางรำเลยนะคะ ไทยไม่เคย เป็นทาสให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เรา ทำดี อีกสักครู่สนุกสนานกันนะคะในรูปแบบของรำวงย้อนยุคละกันนะคะ ช่วงนี้ฟังเพลงช้าๆไปก่อนละกันนะคะ ฉันรักเธอเหลือใจจะ ฉันจึงไม่ถามถึงใคร ถึงเธอมี
ครับก็
ใครอยู
มีคนถามนะค่รับว่ารำวงเหมายังไงรอบละเท่าไหร่นะครับ
ในใจ งามเลิ ศเพียงใด
ผมได้คำตอบแล้วนะครับเหมารอบละ
ไม่
100 บาทนะครับ
สะเทื อน
สำหรับบัตรธรรมดานะครับ 10 บาทนะครับรอบละ10 บาท
ถึงเธอไปหาใครเคียงข้าง
ขอกราบเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้
แล้วไปอยู่ข้างเป็นเดือน
อึ่งมิวสิกของเรากำลังจะ บรรเลงเพลงท่าให้ฟังนะครับ
แม้
ฟังกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
เพียงวัน เธอผานมาเยือน
ตอนนี้พี่อึ่ง่บอกว่า ไม่ได้ไม่เลิกว่างั้น็
ก สุขใจเวอ
เอาจนกว่านางรำตุ๊บไปคนหนึ่งแหละ
สวรรค์วันวา
ครับมาซื้อบัตรสอยดอกไม้เลยนะครับ 10บาทนะครับทุกอย่างนะครับทุกอย่าง10
ขณะที่เธอ อยู่ใกล้กับฉัน
บาท กราบเรียนเชิญเลยนะครับ
แต่ใจเธอนั้น
รถเบนซ์เราก็ยังอยู่นะครับตอนนี้รถเบนซ์ยังอยู่2
ไปไหน
คันนะครับ
ก็ช่าง จะขา
ตู้เย็น แอร์นะครับตอนนี้ตู้เย็นกับแอร์ก็ยังมีอยู่นะครับแอร์มี 2เครื่องนะครับ
หรือไม่ขา ไม่เคยอ่าน คำขอ
สำหรับผ้าห่มนะครับตอนนี้กำลังเข้าหน้าหนาวพอดีนะครับ10
สัญญา
บาททุกอย่างนะครับ
ถึงฉันเป็นบ้าน
ก็ ขอกราบเรียนเชิญซื้อบัตร
ที่เท่าไร
ที่คณะกรรมการของเราครับ
ฉันทนได้
10 บาทนะครับ
ทุกเวลา แม้นวันใดเธอเกิดเมตตา ขอแค่เจอหน้า อาทิตย์ละวัน ช่วงนี้เพลงเก่าบ้างใหม่บ้างแล้วกันนะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษที่เรียนแนะนำได้เลยด้านหน้าเวทีนะคะ ขณะที่เธออยู่ใกล้ กับฉัน แต่ใจเธอนั้น ไปไหน ก็ช่าง จะขา หรือไม่ ขา ไม่เคยอ่านคำขอ สัญญา ถึงฉันเป็นบ้าน ที่เท่าไร ฉันทนได้ทุกเวลา แม้นวันใด เธอเกิดเมตตา ขอแค่เจอหน้า อาทิตย์ละวัน ขอบคุณค่ะ